สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมี 5 ประเด็นครับผมนะที่จะมาคุยกับอาจารย์เอี้ยงนั่นเองครับผมนะ ที่สำคัญมากๆที่อยากให้ทุกคนนะครับได้รับฟังนะเพราะว่าอันนี้คือความรู้มากๆครับประเด็นนี้ครับที่สำคัญก็คือนะครับเครื่อง Apple เนี่ยที่ผลิตแล้วมีอาการเสียประจำรุ่นเนี่ยนะครับ สรุปแล้วนะครับโรงงานผลิตมาไม่ดีหรือว่านะครับคนใช้ใช้ไม่ดีกันแน่อ่ะวันนี้ก็นะครับมาอยู่กับอาจารย์เอี้ยง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะสวัสดีครับผมนะครับอาจารย์เอี้ยงก็นะครับผมนะชื่อร้านนะครับเอี้ยงโมบายนั่นเองครับผมนะเดี๋ยวค่อยมารู้จักกับอาจารย์เอี้ยงกันแต่ว่าตอนนี้นะครับมาถามมาก่อนเลยครับสำหรับประเด็นแรกที่นะครับหลายคนส่งซ่อมเครื่องก็คือ อาจารย์ iPad Pro อ่ะ ตั้งแต่เปลี่ยนเป็น Type C อ่ะ
ครับ
ผมเห็นเสียเยอะมากเลย
ครับผม
อาจารย์ว่าสรุปแล้ว Apple ผลิตไม่ดีหรือว่าคนใช้ใช้ไม่ดีครับ
จริงๆแล้วครับ Apple นะครับผลิตมาค่อนข้างดีนะ เขาจะให้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของเขา
ครับ
เพราะว่าการเชื่อมต่อหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างที่จะดีและเสถียร
อืม
แต่ว่าคือบุคคลทั่วไปหรือว่า user ทั่วไปอ่ะก็จะเอาสายชาร์จพวก Android ที่มันแข็งๆมาเสียบ ซึ่งตัว dock charge มันค่อนข้างที่จะอ่อนและนิ่ม
อืม
พอเสียบเข้าไปหลายๆครั้งเข้ามันก็จะเกิดการบานออก
อืม
ทำให้ตูดเสียหาย
มันเป็นเหล็กหรือมันเป็นคล้ายๆกับ
มันเป็นเหมือนทองเหลือง
ทองเหลืองใช่ไหมครับมันบี้
ใช่ครับ มันบี้ครับ
ทำให้
ทำให้คือให้ขาครับมันขยายออกแล้วก็ขาไฟกับขา Data ชนกันแล้วทำให้เครื่องช็อต
อ๋อโอเคครับ
อ่า ประมาณนั้น
งั้นสำหรับประเด็นแรกสำหรับ iPad Pro Type C ที่ Apple ผลิตแล้วบอกว่ามันมีหลายคนสงสัยว่าผลิตดีไม่ดีอาจารย์สรุปว่าประเด็นแรกว่าสรุปเป็นโรงงานหรือว่าเป็นผู้ใช้
ผู้ใช้ครับ
ใช้สายเทียบนั่นเอง
ใช่ครับ
เนาะ
ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้เสียหาย
เพราะว่า ผมเองก็ใช้นะแต่ใช้สายแท้ตลอดแต่ว่าไม่มีปัญหาเลยอืม
ครับ ใช้เยอะด้วย
ใช้เยอะด้วยครับ
เนาะอ่ะ ก็นะครับผมตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ส่งซ่อมกับอาจารย์เยอะมากแล้วก็กับหัวเยอะมากด้วยถ้าใครที่ฟังตรงนี้แล้วนะครับเอาไปปรับใช้นะก็ไม่ต้องกลัวว่าเครื่องจะเสียนะอาจารย์เนาะ
ครับผม
จะเสียอย่างอื่นก็ได้ตกหล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ สำหรับประเด็นที่2ครับผมตรงนี้ก็เกิดเยอะเช่นกันสำหรับ iPad นั่นเองครับ iPad เพื่อการศึกษาอาจารย์
อืม
เป็นเจเนอเรชันนะครับตั้งแต่ 6 7 8 9 เชื่อว่าร้านซ่อมเนี่ยซ่อมพวกนี้เกือบทุกร้านเลยแล้วอาจารย์ก็เยอะมากด้วย
เยอะมากครับผม
ตัวเนี้ยโรงงานผลิตไม่ดีหรือว่า user ครับใช้ไม่ดี
ผมว่าหลักๆเลยครับโรงงานครึ่งหนึ่ง user ครึ่งหนึ่ง
มันเป็นยังไงบ้างครับ
เพราะว่า iPad รุ่นก่อนๆเนี่ย มันจะมีตัวระบายความร้อนที่ CPU
ครับ
ให้ติดกับ sink แล้วก็เวลาใช้งานหนักๆ CPU จะไม่ร้อนมาก
อ๋อมันเป็นแผ่นเหล็ก
เป็นแผ่นมันจะเป็นแผ่นตัวเป็นแผ่นระบายความร้อนให้มันติดกับ
อ่า
sink
ครับ
อีกทีนึงเพื่อระบายความร้อนออกจาก
อื ม
CPU
ครับ
ทีนี้พอตั้งแต่รุ่น6 7 8ขึ้นมา 9ขึ้นมาไม่มีแล้ว
ครับ
มันเลยทำให้ CPU ร้อนง่ายแล้วทีตกกระแทกบ้างอะไรบ้าง
อืม
ใช้แบบเรียนนานๆ CPU ร้อน
ครับ
เด็กเล่นอะไรบ้างครับมันก็ทำให้เกิดอาการแคกของ
อืม
CPU ได้มีบ้าง
แล้วอาการเสียตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยอาการเป็นไงบ้างอาจารย์สำหรับiPad Gen 6 นะครับ Gen 7 นะครับ Gen 8 แล้วก็ Gen 9
หลักๆในการเสี่ยงมันนะครับใน CPU ก็จะมีชาร์จไม่เข้า
ใช้ไม่เข้า
touch screen ไม่ได้
ครับ
reboot เครื่อง reboot
Apple ติดดับ
Apple ติดดับแล้วก็
อืม
เป็น DFU ดับไปเลย
ก็คือพวกอาการสำหรับรุ่นพวกนี้นะครับสำหรับใครเจออาการพวกนี้นะก็แปลว่า CPU crack ทั้งสิ้น
ใช่ครับ
แล้วสำหรับประเด็นที่ 2 โรงงานผลิตไม่ดีหรือว่า user ใช้ไม่ดีครับสรุปให้หน่อย
ผมว่าครึ่งๆนะ
คนละครึ่งอีก
คนละครึ่งครับ
นะครับ
ตัวนี้ครึ่งๆเลย
ถ้าโรงงานผลิตมาไม่ดีแต่ว่าเราใช้ไม่ร้อนจนเกินไป
ใช่ครับ
ไม่ชาร์จไปเล่นไป
ใช่ครับ
ก็คิดว่าน่าจะทนกว่านี้
ใช่ครับ
ตอนนี้ส่งซ่อมเยอะแค่ไหนครับรุ่นนี้
โหวันหนึ่งน่าจะมีเป็น10ครับ
<laughs> นะครับเฉพาะรุ่นเดียวนะครับผมนะไม่ใช่หลายรุ่นนะเฉพาะรุ่นเดียวเยอะมากนะครับผมนะแล้วร้านหัวก็เยอะเช่นกันต่อมานะครับผมประเด็นที่ 3 นี่สำคัญมากๆครับซึ่งนะครับหลายคนรู้นะครับผมว่าอาการเนี้ยเกิดขึ้นกับ iPhone แล้วนะครับผมก็คือ iPhone 13 Pro Max จอเขียวจอขาวรวมถึง iPhone 14 นะครับทั้ง Pro ทั้ง Pro Max ครับ
ครับ
อาการจอเขียว
ครับ
ประเด็นนี้อาจารย์คิดว่าเป็นที่โรงงานผลิตหรือว่าเป็นที่ user ใช้งานครับผม
จริงๆแล้วครับอาการเนี้ยมันมีมานานแล้วนะแต่ว่ามันไม่ได้เกิดใน iPhone มันเกิดใน Samsung
ครับ
ที่ จอที่สวยๆค่าเฮิร์ตซ์สูงๆ ทีนี้พอ iPhone อะ เอาจอของ Samsung มาใช้ มันจะมีจออยู่2เวอร์ชันคือ LG กับ Samsung ส่วนมากเลยที่เกิดนะครับจะเกิดในตัวของ Samsung
ครับ
มันจะเป็นจอเขียวจอขาว
ครับ
ผมว่าส่วนนี้นะครับน่าจะเป็นมาจากของการผลิต
อ๋อ
user ไม่ผิดครับถ้า user ไม่ทำโดนน้ำหรือตกกระแทก
ไม่เสีย
ไม่เสียครับ
แปลว่าลักษณะนี้นะครับจอ LG ก็ไม่เสียสิอาจารย์
ส่วนน้อยครับ
ส่วนน้อยใช่ไหม
เปอร์เซ็นต์เดียวที่ผมเจอนะเปอร์เซ็นต์เดียวครับ
อ๋อส่วนใหญ่แกะมาเป็นจอของ Samsung ซะส่วนใหญ่เลย
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือความรู้ใหม่เลย
ใช่ครับ
นะครับผมแล้ววิธีการแก้ไขอาจารย์บอกได้ไหมว่า แก้ไขได้กี่เปอร์เซ็นต์ยากแค่ไหน
หลักๆเลยคือการบายพาสจอ คือการยืมไฟหรือการช็อตจอ
ครับ
สองก็คือการทำแพทำสายแพเปลี่ยนสายแพใหม่ อันนั้นก็อีกขั้นตอนหนึ่ง
ที่อาจารย์ทำอยู่แล้วทุกวันนี้
ครับแล้วก็สามคือเป็นการเปลี่ยน COP คือการตัวชิป
IC ไม่กระจก
ที่เป็นกระจกของจอเลย ตัวนั้นคือถ้าเกิดว่าเปลี่ยนอะ ถามว่าหายขาดไหมก็หายขาดครับแล้วก็ใช้อีกสักระยะนึงเดี๋ยวก็เป็นอีก
อ๋องั้นอย่างนี้สุดท้ายก็คืออาจารย์แนะนำไหมว่าสำหรับคนที่ซื้อมือสองใช้
ครับ
13 Pro Pro Max 14 Pro Pro Max อาจารย์แนะนำไหมหรือว่าอาจารย์คิดว่าใช้ได้
ยังใช้ได้ครับ
ใช้ได้ไหม
จริงๆวิธีการเล่นก็คือให้เรา drop แสงลงมาหน่อยนึงตั้ง frame rate ให้มันต่ำๆเวลาเล่นเกมอะไรครับให้สมมติว่าเรามันมี maximum สุดเลยแล้วก็ปรับลงมานิดนึง
สัก 80%
ใช่ครับ
เพราะหลายคนดันสุดเลย
ดันสุดเลยครับ
ดันชาร์จไปนั่นไปด้วย
ใช่ครับ
ร้อนไปกันใหญ่
แล้วจอพอจอมันร้อนปุ๊บมันจะขึ้นเป็นอาการจอเขียวเลย
แปลว่า2รุ่นนี้ห้ามโดนน้ำพี่จารย์
ใช่ครับ
จริงๆมือถือหลายรุ่นก็ไม่ควรโดนน้ำ
จริงๆห้าม อยู่แล้วครับโดนน้ำไม่ได้อยู่แล้วครับไม่ได้กันน้ำ
โอเค งั้นก็แปลว่าสรุปให้หน่อยอีกทีว่า เป็นที่ user หรือเป็นที่โรงงาน
โรงงานครับ
นะโอเคครับในกรณีนี้นะอ่ะ
โรงงานครับ
กรณีต่อไปนะครับผมซึ่งหลายคนพูดกันเยอะแยะมากมายบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับว่า iPhone ผลิตมาแล้ว Face ID เปราะบางมาก
อืม
เฮ้ยทำไมอยู่ดีขึ้นสแกนหน้าไม่ได้กดเข้าไปปุ๊บกดตั้งค่าไม่ได้ด้วย
อืม
กรณีนี้ iPhone ทุกรุ่นบอกย้ำเลยนะครับว่าทุกรุ่นที่สแกนหน้าได้
ครับ
เขาผลิตมาจากโรงงานไม่ดีหรือว่า user ใช้ไม่ดีครับ
จริงๆแล้วผลิตมาดีครับ แต่ว่าที่เสียเพราะว่าโดนน้ำ
อืม
จริงๆแล้วว่าเพราะว่า Face ID ครับใช้ไฟสูงมาก
ครับ
โดนน้ำโดนแค่ละอองน้ำนิดเดียวทำให้เสียได้เลย มันจะช็อตตัดระบบตัวเองไปเลย
อืม
ทำให้ IC ในตัวเครื่องในตัว Face ID เสียไปเลย
กี่เปอร์เซ็นต์จานถ้าโดนน้ำแล้วมันเสียเนี่ย
ผมให้ 90 เลยนะ
90เลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ 10%นี่คือถือว่าดวงดีครับ
ดวงดี
ดวงดีครับ อาจจะปิดเครื่องได้ทัน
<laughs> อ๋อ
แล้วก็เข้ามาหาช่างได้เร็ว
อ๋อโอเค
เพราะถ้าเกิดเราปิดเครื่องเนี่ยคือการหยุดจ่ายไฟเข้าไปใน Face ID แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเรายังฝืนใช้อยู่โอ้ยกล้องมัวเคาะๆอย่างเงี้ย
เรียบร้อย
เดี๋ยวก็เรียบร้อยครับ พังหมด
แล้ววิธีการแก้ไขอาจารย์แก้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับสมมุติถ้าลูกค้า Face ID ใช้ไม่ได้มา
Face ID ใช้ไม่ได้มาสำหรับผมนะ ที่ผมแก้มา ถ้าเกิดว่าตัวชุดกล้องหน้าไม่ได้เปลี่ยนยังเป็นของเดิมๆมา ผมแก้ได้มากกว่า 90
90 มากกว่า 90 เลย
ใช่ครับ
โอเคครับเพราะฉะนั้นอาการนี้ก็นะครับ ตอบในคำถามอยู่แล้วก็คือเป็นที่ user ใช่ไหมครับ
User ครับ
โอเคครับงั้นก็ Apple ก็รอดตัวไปนะผมนะประเด็นสุดท้ายที่หวกสงสัยมากๆอาจารย์ สงสัยจริงๆเลยว่าพอดีหวกช่วงนี้หวกเริ่มนับรีวิวพวก Android
อ๋อครับ
เราก็เริ่มหาความรู้เกี่ยวกับ Android เอ๊ะทำไมระบบชาร์จของ Android เนี่ยเวลาชาร์จปุ๊บแล้วผมไม่เห็นอาการเสียมาหรือว่าหวกไม่ได้ซ่อมผมก็เลยไม่รู้ หรือว่าจริงๆแล้วมันเสียแต่ว่าหวกสงสัยว่าทำไมระบบชาร์จของ iPhone เนี่ยมันชอบเสีย อันนี้คือโรงงานผลิตไม่ดีหรือว่า
อืม
user ใช้ไม่ดีครับ
จริงๆแล้วครับ มันก็เสีย แต่เราไม่ได้ซ่อม Android
เป็นไปได้
ใช่ครับ แล้วพอผมซ่อม Android ด้วย iPhone ด้วย ก็เลยเจออาการพวกนี้ก็มีอยู่ครับ
โอเคครับ
ก็เสียเหมือนกัน
แล้วผลิตมาไม่แข็งแรงพอหรือว่าจริงๆแล้ว user ใช้ไม่ดีอาจารย์
ถ้าให้บอกก็คือน่าจะเป็นผลิตมาไม่แข็งแรงพอ เพราะอย่าง
ใช่ไหม
Apple นะครับ มันจะ สมมติว่ามีอะไรเข้าไป กระทบกระเทือนมันนิดเดียวอะมันจะตัดระบบทำให้ตัวเองเสียไปเลย
อืม
เหมือนกับว่าพอไฟเกินนะเฮ้ยไฟเกินนะ สั่งหยุดเลย
จริงๆไม่ได้เสียแต่ว่าไอตัว IC ที่ควบคุมเนี่ยหรือตรวจสอบเนี่ยมันเสียต่างหากใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับเสียต่างหากเลย
อ๋อ
อ่า
มันก็เลยทำให้เสียเยอะด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
อย่างพวก Android ครับมันจะไม่มีพวก แยกไปเหมือน iPhone ไอแต่จะมีตูดชาร์จ
ครับ
IC ชาร์จ power เลย นี่มี IC ชาร์จ IC USB นู่นนี่นั่น แยกไปอีก
ระบบตรวจสอบน้อยก็เลยไม่เสีย
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่า iPhone ระบบตรวจสอบเยอะก็เลยเสียมากกว่า
เยอะ ใช่ครับ
อ่ะแล้วประเด็นนี้แปลว่านะผมโรงงานผลิตไม่ดีหรือ user ใช้ไม่ดีอาจารย์
ผมให้ครึ่งๆแล้วกัน
50-50 เนอะ
ใช่ครับ
ก็ควรใช้อะแดปเตอร์แท้
ใช่ครับอะแดปเตอร์แท้ใช่ครับ
สายแท้ดีกว่าหรือไม่ก็เป็นอะแดปเตอร์ที่ ผ่านมก.หรือว่ามีคุณภาพดีหน่อย
ใช่ครับ
ไม่ใช่แบบว่าเดินตลาดนัด จับเสียบปั้งเลย
มันก็ไม่ไหวครับ
ไม่ไหวใช่ไหม
ครับ เพราะว่าในสายมันก็จะมีตัวกรอง
อ่ะ
IC กระแสอีกทีนึง
มี AC
ใช่ครับ
โอเคครับผมนะก็ได้ความรู้ไปกับนะผมนะไม่ว่าจะiPhone นะผมที่ผลิตมาจากโรงงานหรือ iPad ที่ผลิตจากโรงงานดีไม่ดีนะทุกคนก็ได้ความรู้ไปแล้วนะผมนะหรือว่า user ควรใช้ยังไงนะครับตรงนี้ก็จริงๆก็ได้รับเกียรติจากนะครับอาจารย์เอี้ยงแล้วกันนะครับผมตัวนี้ก็คือคนนี้คือเป็นอาจารย์หวกนะผมที่สอนหวกซ่อม iPhone ด้วยแล้วก็ไหนๆให้ความรู้แล้วอาจารย์ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างผมอยากรู้
อ่า ก็ผมก็มีร้านซ่อมโทรศัพท์เนาะอยู่สองสาขา
ครับ
ที่แรกก็คือจันทบุรี
อืม
ตลาดจตุจักรจันทบุรีเลยครับ
ครับ
แล้วก็ที่สองเพิ่งเปิดใหม่ก็อยู่ที่ระยอง
อืม
ระยองสายล่างพิกัดก็อยู่แถวๆตรงข้ามกูโรตีชาชัก
อืมหัวเห็นใกล้ๆทะเลเลย
ใกล้ครับ2 นาทีถึง
2 นาทีถึงเลยนะ
ใช่ครับ
อ่ะก็สำหรับใครก็ตามครับที่อยู่นะครับจันทบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียง หรืออยู่ระยองนะครับผมหรือจังหวัดใกล้เคียง สามารถมาหาอาจารย์ได้เลยพวกรับรองนะครับด้วยชื่อเสียงของเองนะครับและการันตีด้วยครับว่าเจ๋งจริงครับคนนี้นะครับแล้วก็มีอะไรก็สามารถ inbox นะครับผมตามนี้ได้เลยนะครับหรือโทรตามนี้ได้เลยนะครับอาจารย์ไม่เพียงแต่ซ่อมเก่งนะครับที่ร้านยังมีเครื่องมือสองนะครับของหวยแบงค์พันนะอาจารย์เนอะ
ครับผม
ทั้งขายสดแล้วก็ผ่อนนะครับผมแล้วก็ยังรับซื้อปรึกษาได้ทุกเรื่องครับนะครับผมยกเว้นเรื่องในครอบครัวกับเรื่องเงิน <laughs> 2 เรื่อง <laughs> โอเคครับผมนะ วันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้สำหรับคลิปนี้แล้วก็มีอะไรก็ฝากเป็นข้างล่างเดี๋ยวให้นะทีมอะไรห่วงนะผมไม่ว่าจะเป็นเหน่งคิวหรือไม่ก็ยีนเข้ามาตอบให้ วันนี้ไปก่อนจานไป
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ